สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มโพสต์ภาพป้ายบอกทางให้ถูกมา2 ครั้งติด เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนคงกำลังมองหาเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชคกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นวันนี้ทีมข่าวจึงได้นำตัวเลขมาให้พิจารณากันโดยเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมาผู้ใช้ Facebook ชื่อ ขิมพอยังได้โพสต์ภาพป้ายบอกทางพร้อมระบุข้อความว่าตามนี้นะครับซึ่งเลขในครั้งนี้คือ 63 นั่นเองครับหลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปต่างมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากยกตัวอย่างเช่น ตามค่ะตรงใจเลย คือหัวหน้าสาธุสาธุครับน่าสน ว่าจะเล่นอยู่นะ63ชอบค่ะตั้งใจจะเล่นเลขนี้ อย่างไรก็ตามภาพดังกล่าวเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณครับ